สวัสดีครับ ครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ หลังจาก ไปเกี่ยวนาผู้อื่นจน อ้อมบ้านอ้อมเมืองแล้วก็โง่มาของเจ้าของครับ อีกหม่องหนึ่งของเจ้าของอีกหม่องหนึ่งครับ สถานที่เฮ็ดไร่นาสวนผสมครับ เนื้อที่สิบเอ็ดไร่ครับอยู่นี่ เฮ็ดไร่นาสวนผสม สากะสี่สา สาใหญ่สองสาน้อยสี่ เหลือเฮ็ดข้าวอยู่ประมาณ หกไร่นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับเนื้อที่สิบเอ็ดไร่ แล้วละงานหนึ่งครับเนี่ย อีกผู้หนึ่งก็ไปใส่หนูอยู่ครับพุ่น บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อล่มหมด น้ำก็ยังเหลือหลาย ข้าวแช่น้ำ แล้วนี่ก็สิไปหาเก็บงานเหลืออีกสองเจ้าครับ เก็บงาน ปลูกหลายอย่างครับอยู่นี่ บักเงาะลิ้นจี่ มังคุด ทุเรียน ยางนากำลังใหญ่ครับยางนา ยางนาได้สองปีครับ สูงท่วมหัวแล้วครับ ยางนาพะยุงพะยุงไหหลำมะฮอกกานี มีหมดครับ มะยงชิดครับ มะยมชิด กำลังใหญ่ เดี๋ยวเขา เขาจักสิได้หลายบ่ดอกครับนี่ มีแต่ข้าวเหนียวครับเฮ็ดแต่ข้าวเหนียว เฮ็ดไว้ขายครับตัวนี้สีขาย บ่มีหญ้าเลยครับ ฝั่งนี้ก็ลมคักลมแน่ น้ำยังเหลือหลายอยู่ครับ ได้ปลาคอใหญ่สองโตครับ อยู่ในหน้านี่ครับ ดี ซี เจ็ดศูนย์ครับกระสอบเจ็ดศูนย์พัด ผู้ขับรถไถก็ใส่หนูอยู่พุ่นน่ะ <laughs> ต้นกล้วยหลายหลายครับ ฟังพุ่นก็ มีหลายอย่างครับ บักสีดาว่าสองร้อยกว่าต้นนี่แหละครับ สีสีดากิมจุกับไหลเม็ด ต้นกล้วยเนี่ย บ่ได้ซื้อจักต้นขอเขามาครับ ขอเขามาก็มาขยายเรื่อยๆ ปลูกอ้อมนาเลยครับ เฟืองติดสเตอร์ครับ ข้าวล้มหลายเฟืองหลาย ติดสเตอร์คอมัน โซ่คอมันเสื่อมแล้วครับ ยานหลายมันก็ติด ปีหน้าว่าสิเปลี่ยนอยู่ครับ เปลี่ยนได้สองปีหนึ่งครับ ซื้อของไอ้ ทางนอกมาใช้มันบ่ค่อยดีปานใดครับสู้ของศูนย์บ่ได้ ทีมงานครับ เปิ้ลฝูงบินต่ำ <laughs> บิดข้อครับ ใช่ละผู้ใส่หนู เออหนูก็หลายหลาย
ไปแล้วหนูสามพันเลยวะนะ
พวกนี้ก็ปลาดอกกระเจียวครับ กระเจียวขาวครับเนี่ย ขยายพันธุ์ปลูกออมหน้าแล้วครับ พวกนี้ก็มีสีดาครับไร่เม็ดก็มี เมื่อยเกี่ยวเขา เหลืออีกสองงานครับสองงานล่ม สุดท้ายครับ ไหลหน้าสวนผสมครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ สวัสดีครับ